สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ค่ะวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคมก่อนเข้ารายการทุกท่านอย่าลืมเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai กันนะไปจับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์ชุดบรมมหาเศรษฐีใหญ่ที่ออกแบบแล้วก็ผ่านพิธีบวงสรวงโดยอาจารย์มิกพัชรทูตเทวะวอลเปเปอร์ชุดนี้นะคะจะมีรูปภาพองค์เทพถึง3พระองค์เลยทีเดียวพระพิฆเนศนะคะก็จะเป็นเทพแห่งความสำเร็จแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์พระแม่ลักษมีค่ะก็จะประทานความร่ำรวยแล้วก็ยังเสริมดวงความรักด้วยส่วนองค์ท่านท้าวชัมพลหรือท่านท้าวกุเวนนะคะก็จะเป็นมหาเทพแห่งทรัพย์สมบัติจะเป็นผู้ที่ดูแลครอบครองสมบัติแห่งแผ่นดินนะคะ เมื่อนำทั้ง3พระองค์มารวมกันนะคะก็จะได้เป็นไตรภาคีค่ะแล้วก็ด้วยเทวฤทธิ์ของทั้ง3พระองค์เนี่ยก็จะทำให้เกิดมงคลลาภผลอันยิ่งใหญ่นะคะบังเกิดเป็นโชคลาภนะคะบังเกิดเป็นโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการเงินเวลาจะหยิบจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทุกท่านนะคะที่สนใจเนี่ยสามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะในราคาแค่เพียง129 บาทแล้วท่านที่กดสั่งซื้อนะคะก็จะได้รับฤกษ์เปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะของคุณด้วยเช่นกันมาดูในเรื่องของการพยากรณ์กันค่ะสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพุธแล้วก็วันศุกร์เนี่ยวันนี้นะคะในเรื่องงานเนี่ยมีความก้าวหน้านะรวมถึงการติดต่อประสานงานที่มีความคล่องตัวแล้วคุณก็ยังมีดวงของการเสี่ยงโชคค่ะรวมถึงการวางแผนการท่องเที่ยวด้วยการเงินถือว่าดีนะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นเรื่องของสุขภาพ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์วันพฤหัสบดีและก็วันอังคารวันนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของความรักค่ะแล้วก็ในเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน ทีนี้ในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่าคนโสดนะคะก็จะมีโอกาสได้พบคนถูกใจใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะการง้อขอคืนดีนะคะก็จะสำเร็จด้วยเช่นกันเรื่องการเงินเนี่ยนะคะแม้จะดีก็จริงนะแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายที่เกินตัวนะคะหรือการสับเพร่าในเรื่องเงินทองจะทำให้คุณเสียหายได้ สีมงคลวันนี้จะเป็นสีแดงสีชมพูสีครีมแล้วก็สีเขียวแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะก็จะมีหลวงพ่อปานพระแม่ธรณีแล้วก็หลวงพ่อโสธรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมในเรื่องของการเงินกับโชคลาภก็จะมีพระราหูพระอุปคุตแล้วก็พระแม่ลักษมีสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้ใช้พลอยสีขาวหรือสีเขียวค่ะ คนที่เกิดในวันนี้นะคะหรือเกิดในเดือนธันวาของรอบสัปดาห์นี้เวลาเราจะทำบุญเสริมดวงวันเกิดนะคะต้องทำบุญด้วยน้ำนะคะอาจจะเป็นน้ำดื่มนมกล่องน้ำผลไม้ได้หมดเลยรวมถึงในอาหารที่เราจะใส่บาตรถวายสังฆทานหรือทำบุญก็ต้องมีพวกนมกล่องหรือน้ำผลไม้อยู่ในชุดทำบุญด้วยตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะว่าเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยทุกอย่างก็จะราบรื่นนะคะชีวิตก็จะอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข มาดูกันสักนิดค่ะเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ 17.30 น.เลขที่ออกคือ 336 แล้วก็ 35 รอบนี้จะในเลข 3 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะแล้วก็ 10 บนรวมถึง 10 ล่างด้วยชุดวินค่ะเข้ามา2ตัวบนนะคะคือ 36 แล้วก็ในชุดจับคู่ก็เข้ามาเป็นตัวกลับของ2ตัวล่างคือ 3 ส่วนในรอบ 19.30 น.เลขที่ออกคือ 906 แล้วก็ 67 รอบนี้ตัวเน้นเลข 9 เข้ามาในหลักร้อยบนค่ะก็เป็นของสายวิ่งกันไปมาถึงการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคมค่ะในช่วงเวลา 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 2 เลข 1 เลข 7 เลข 5 เน้นไปที่เลข 4 กับเลข 2 ชุดจับคู่ 40 43 46 48 49 02 32 62 82 92 แล้วในช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 1 เลข 8 เลข 6 เลข 2 เลข 9 เน้นไปที่เลข 1 กับเลข 8 ชุดจับคู่ 10 13 14 15 17 08 38 48 58 78แล้วในรอบ 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 7 เลข 5 เลข 1 เลข 4 เลข 8 เน้นไปที่เลข 7 กับเลข 5 ชุดจับคู่ 50 52 53 56 59 07 27 37 67 97 ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีเลยนะคะทุกท่านอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานนะบุญจะได้เกิดกุศลจะได้มีนะคะทำให้เราบังเกิดเป็นการเงินแล้วก็โชคลาภเข้ามาหาเราพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทาง MThai ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้วันนี้ขอให้ทุกท่านรับทรัพย์รับโชคขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ